โปรเจกต์นี้มาถึงเวลาวันบวงของเราแล้ว กับซุ่มทำมานานทั้ง casting อะไรต่ออะไร
ใช่ค่ะ ก็จริงๆโปรเจกต์นี้ก็เริ่มกันตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็เลยข้ามมาปีนี้ก็หลาย ๆ อย่างก็จัดการมาเรียบร้อยค่ะ
มันมีความพิเศษยังไงครับสำหรับโปรเจกต์นี้ที่
จริงๆแล้วโปรเจกต์นี้ต้องเรียกว่าเป็นการเติบโตละกันค่ะ เพราะว่าเรา อยากจะให้ทุกคนได้เห็นการเติบโตของ Mimd Y เราก็เลยเลือกเนื้อหานิยาย แล้วก็มาทำซีรีส์ที่มีความเติบโต เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย Mimd Y จะทำซีรีส์เกี่ยวกับวัยเรียน จะมีความเกี่ยวกับวัยเรียนความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่รอบเนี้ยเราจะทำวัยทำงานและการแต่งงานแน่นอนอยู่แล้ว มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่นอนมันคือการเติบโตค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือเป็นสองคู่เลย
ใช่ค่ะ
ยังไงคะพี่
ค่ะก็จริงๆ รอบนี้คือเราอะอยากทำหลาย ๆ คู่มานานแล้ว แล้วก็รอบนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ที่เราหยิบยกความรักของหญิงๆมานำเสนอด้วยค่ะ ก็อย่างที่เราพูดมาตลอดอะค่ะว่า Mimd Y อยากนำเสนอความรักแบบไม่จำกัดเพศอะค่ะความรักไม่ว่าจะเป็นชายชายหญิงหญิงชายหญิงทุกอย่างมันคือความรักอะค่ะ เพราะฉะนั้นครั้งเนี้ยค่ะ Mimd Y ก็เลยขอหยิบยกประเด็นเรื่องหญิงๆออกมานำเสนอด้วยเช่นกันค่ะ
ยังได้พี่พุ่มกับคนเดิม
ใช่ค่ะ
ร่วมกับเรื่องนี้เป็นไงฮะพี่
จริงๆแล้วก็คุยกับพี่เมย์ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วครับว่าจะมีโปรเจกต์นี้ครับแล้วก็รู้สึกว่าโตขึ้นเราก็เลยแบบ ก็ยังบอกพี่เมย์ว่ายังไงก็ขอ เงินทำเยอะๆแค่นั้นนะครับ <laughs> ใช่ปะ
ประเด็นคือเขาพูดตอนนี้ด้วยอะค่ะ
ปกติเรากำกับชายๆเดี๋ยวพอมาต้องมากำกับคู่หญิงๆเป็นไงฮะ
เฮ้ยผมว่ามันก็เป็นถ้ามองในมุมมองความรักก็ยังเป็นความรักที่สดใสเหมือนเดิมครับแต่ว่าทีนี้ก็คงมีอะไรที่แตกต่างไปก็อยากให้รอชมนะครับ
ครับพี่สาวบ้าง
ตาขาครั้งนี้มาลง GMM 25ค่ะเป็นการจับมือกันยังไงดีคะพี่ตา
ค่ะ จริงๆต้องขอบคุณทาง Be My Y ก่อนนะคะ ที่เป็นผู้จัดที่น่ารักแล้วก็มีผลงานนะคะให้ผู้ชมช่อง GMM 25 นะคะ ได้ชมต่อเนื่องเลยเราร่วมงานกันมาหลายโปรเจกต์แล้วเนาะแล้วก็สำหรับโปรเจกต์นี้อะค่ะก็ขอให้ทุกคน ร่วมส่งกำลังใจนะคะ มีนักแสดงกลุ่มใหม่ด้วย แล้วก็มั่นใจได้ว่า Be My Y จะผลิตผลงานคุณภาพ เช่นเดิมพบกันแน่นอนนะคะ ช่อง GMM 25 ค่ะ กลางปีนี้ค่ะ
โอเคมาทางนักแสดงมากพี่จักรจันทร์
จันก่อนเลยค่ะรุ่นใหญ่ยังไงพี่จัน
รุ่นพี่
หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊ง
หัวหน้าแก๊ง
เรื่องนี้รับบทเป็นใครนะคะ
เรื่องนี้รับบทเป็นเจ๊อิ่มค่ะ เป็นหัวหน้าแก๊งทุกคน เป็นหัวหน้าแก๊งเป็นสีสัน แต่ว่าให้ติดตามว่าจะเป็นสีสันยังไง รับรองถ้าจัดมาไม่พลาดแน่นอน
โอ้ บทพี่จันทร์แซ่บใช่ไหม
เรื่องนี้เป็นเบาๆแบบสนุกสนาน ใช่ เราพักแบบอะไรที่แบบแรงๆบ้าง
พี่จันที่นานไปตัดสินใจมาเล่นซีรีส์วาย
คิดไม่นานค่ะ คิดไม่นานก็พออ่านบทแล้วก็ชอบก็รู้สึกว่าเอออยากเล่นกับเด็กๆน้องๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนบ้างเพราะว่าอีกเรื่องหนึ่งค่อนข้างที่จะแบบว่าเครียดแล้วใช่
งั้นไปทางนักแสดงคู่หลักแล้วกันครับน้องใหม่เลย
แนะนำตัวหน่อยครับเป็นใคร
ครับ สวัสดีครับซันนี่วรรณรัตน์นะครับ รับบทเป็นสายลมในซีรีส์Wedding Plan The Series ครับ
ครับผมปลั๊กนภัสนะครับ รับบทน้ำเหนือครับใน Wedding Plan The Series ครับ
อันนี้
อ่ะเรื่องนี้ บอก character คร่าวๆให้คุณผู้ชมเขาได้รับรู้สักหน่อย
ครับก็สายลมนะครับเป็นนักธุรกิจแล้วก็ในเรื่องนี้กำลังเป็นเจ้าบ่าวกำลังจะจัดงานแต่งแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มีความสุขุมนิดนึงครับแล้วก็ ด้วยเรื่องราวต่างๆเนี่ยทำให้เราได้มาเจอกับน้ำเหนือ ก็ทำให้สายลมเนี่ยเริ่มที่จะแสดงแบบ character ตัวตนที่แท้จริงออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวเป็นไงต้องติดตามชมครับ
พักละค่ะ
ครับผมตัวน้ำเหนือนะครับ character ก็จะเป็นคนที่รักการทำงานครับคนจริงจังกับการทำงานมากครับแล้วก็มีความซุ่มซ่ามโก๊ะๆเล็กน้อยครับแต่ว่าก็คอยสร้างความสุขให้กับทุกคนอยู่เสมอครับผม
ตื่นเต้นไหมคะนี่ผลงานเรื่องแรกของน้องทั้งสองคนเลย
ใช่ครับ
เอออ่ะพูดถึงความรู้สึกหน่อยเล่นผลงานนี้แรกเป็นยังไง
ครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่ทาง Be My Y เนี่ยให้ความกรุณาเลือกเราเข้ามาเป็นแบบรับบทสายลมตรงนี้ครับก็ดีใจมากแล้วก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผมส่วนตัวก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจมากเหมือนกันครับก็เตรียมตัวเยอะมากเลยครับแบบว่าในการที่จะเล่นซีรีส์เรื่องแรกครับผม
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเหมือนกันค่ะ
ซึ่งคู่ของเราเป็นคู่หลักเลยนะเหมือนเราต้องแบกเรื่องเลยนะ
กดดันไหมกดดันไหม
กดดันไหม
ก็มีกดดันนิดนึงครับแต่ว่าเราก็พยายามที่จะ คือเราอ่ะ ผมแบบค่อนข้างดีใจแล้วก็ผ่อนคลายที่แบบเรามีน้องปลั๊กคือน้องปลั๊กก็คือเก่งมากแล้วเรารู้สึกว่า เรายังไงรอดอยู่แล้วถ้าเกิดมีน้องปลั๊กครับ
ครับผมส่วนตัวผมก็กดดันเล็กน้อยครับแต่ว่าก็ทำเต็มที่ในทุกๆอย่างครับก็แบบทำไปก่อน
แอบขอเทคนิคจากพี่จันบ้างไหมครับ
ผู้จัดกดดันไหมครับ
ผมเชื่อว่าต้องได้แน่นอนครับพี่จัน
แสดงว่าพี่จันต้องแนะนำน้อง
เข้าด้วยกันเยอะค่ะใช่ บอกแล้วหัวหน้าแก๊งเรื่องนี้ไม่ได้เป็นแม่นะจ๊ะ ต้องรอติดตาม
แสดงว่าผ่านการเวิร์กช็อปมาด้วยกันแล้ว
ยังไม่ได้เวิร์กช็อปค่ะแต่ว่าอ่านบทแล้วคิดว่าสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย
ในฐานะผู้ใหญ่ในฐานะรุ่นพี่เคมีของทั้งคู่แล้วเป็นไง
คือเขาได้ทำการ cast มาแล้ว มั่นใจแล้วว่าแบบว่าเขาต้องเข้าขากันได้ด้วยดีทั้งสองคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบว่าต้องไปรอดูหน้างานว่าแบบจะเสริมเติมแต่งอะไรเข้าไปได้บ้างระหว่างมุกของเจ๊กับน้องๆต้องคอยดู
ข้างๆเก๋บ้างข้างๆเก๋บ้าง
แนะนำตัวหน่อยลูกแนะนำตัว
ค่ะก็สวัสดีค่ะชื่อเอย่าอรพันธ์รับบทเป็นยี่หวาใน Wedding Plan The Series นะคะ
สวัสดีค่ะเคสศิสารันค่ะรับบทเป็นมารินใน Wedding Plan The Series ค่ะ
คู่เราเป็นยังไงคะ character คร่าวๆดูค่ะ
ค่ะก็ character ยี่หวาคร่าวๆนะคะยี่หวาเป็นว่าที่เจ้าสาวของพี่สายลมค่ะแล้วก็นิสัยส่วนตัวนะคะก็จะเป็นคนมีความมั่นใจสูงมากเลยค่ะมีความฉลาดมีความน่ารักสดใสนะคะแล้วก็เวลาที่อยู่กับมารีนแฟนสาวของเขานะคะก็จะน่ารักมากๆค่ะ
ค่ะมารีนะคะก็จะเป็นนักแปลแล้วก็นางแบบค่ะเป็นคนที่มีความจริงใจแล้วก็เวลาที่อยู่กับยี่หวาก็จะมีความน่ารักเหมือนกันค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องแรกของเราทั้งคู่เลยเหมือนกันใช่ไหมเป็นยังไงบ้างลูก
ใช่ใช่ ตื่นเต้นมากๆค่ะที่ได้มารับบทบาทเป็นผู้หญิงที่รักมีความรักกับผู้หญิงนะคะแล้วก็คือมีความดีใจมากๆที่แบบว่าขอบคุณทางพี่เมย์แล้วก็ทางมีไมวายด้วยที่ให้โอกาสที่ให้พวกหนูได้รับบทบาทนี้ค่ะ
ของเคสก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องแรกเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ทุกคนก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วก็อยากจะขอบคุณโอกาสทาง Be My Y ขอบคุณพี่เมย์มากๆค่ะ
โอเคค่ะอ่ะพี่เมย์ขาฝากอีกรอบหนึ่งแล้วกันค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะจะได้ชมกันเมื่อไหร่ on ที่ช่อง GMM 25ค่ะ
ค่ะก็ขอฝาก Wedding Plan The Series ด้วยนะคะ ทางช่อง GMM 25 เร็วๆนี้ค่ะ
โอเค
ค่ะมีฝากนิดนึงฝากแฟนๆ GMM 25 นะคะซีรีส์ไทยจะไปไกลได้แค่ไหนต้องฝากให้ทุกคนเนาะให้กำลังใจนะคะแล้วก็ฝากให้ทุกคนสนับสนุนเพื่อให้อีกหนึ่งผลงานของคนไทยนะคะได้ไปไกลสู่ระดับโลกนะคะฝากด้วยนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ